วันนี้เรามาแกงเนื้อริบอายกันนะครับ เราก็ผัดพริกกับกะทินะครับ ผัดพริกกับกะทินะครับ พอให้เดือดปุดๆนะครับ เนื้อริบอายครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ผงนัว พริกบุบกับ ใบมะกรูดซอยนะครับ เสร็จแล้วครับ แกงเนื้อริบอาย